하나 둘 셋 สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับชอนแก้วนะครับชอน ขอโทษครับเมาแล้วครับ วันนี้เราจะดูโฆษณาที่ของประเทศไทย ตลกตลกนะครับตลกตลกโอ้ตลกมากตลกมากจริงๆยังไม่เคยดู แต่ที่เกาหลีดังมากโอเคไม่มีพูดอะไรเลยเปิดโฆษณาให้หน่อยครับ
ทุกคนครับ นี่แฟนผมใบเฟิร์นครับ
ใบเฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ไหว้พระเถอะหนู ยังไงปลายปีนี้ แม่ขอหลานชายนะ ไม่ต้องเครียด สบายสบาย
สบายอยู่แล้วค่ะ
เพราะใส่ซาบีน่าบราเลส
แม่ก็สบายเหมือนกัน
ด้วยเทคโนโลยี Skin Light เบาบางแนบเนื้อเปิดอกรับความสบายทั่วหน้าซาบีน่าบรา
ทุกคนครับ ทำใจสบายๆนะครับ ผมเป็นหมัน
สบายอยู่แล้ว เพราะน้าใส่ซาบีน่าบาเลส
ที่มี Cloud On เทคโนโลยีนุ่มสบายเหมือนไม่ใส่บราซาบีน่าบรา
ตระกูลเรายังมีหมวยเล็กอีกคน ยังไงก็ได้อุ้มหลาน
สบายๆนะ
สบายอยู่แล้ว
เพราะมี Airflow เทคโนโลยีให้อกเย็นสบาย
แต่แฟนหนูเป็นผู้หญิงนะ
สวัสดีค่ะ
สบายสบาย
สบายอยู่แล้วค่ะ
สบายสบาย
เปิดอกรับความสบายทั่วหน้า
ซาบีน่าบราเลส ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ไปลองก่อนสบายสบาย
อามา สบาย
โอ้โอ้ซาบีน่าสบายสบายมากโฆษณาจริงๆดีมากนะครับ ก็ไม่ต้องพูดเยอะๆรู้สึกว่า อ๋ออันนี้เป็นสบายสบายมากผมเป็นผู้ชายก็อยากลองสบายแบบไหนเพราะว่าผมก็นมใหญ่มากครับนมใหญ่มากขอโทษครับเมาครับโอเคดูอีกที่นะครับดูอีกที่หนึ่งอันนี้อีเท่ากันนะครับ อาทิตย์สิ
ไปไหนอะ
ไปไหนอะ
เนียนลื่นไม่สะดุดแบบนี้เพราะชมใส่ Seamless Fit เทคโนโลยีใหม่ไร้ตะเข็บจากซาบีน่าเนียนสบายให้ทรงสวย
ไปเลย
ไปเลย
ไปต่อยาวๆเลยจ้า
Follow me.
Follow me.
กวนดีมาก มากมาก
Seamless Fit เนียนสบายให้ทรงสวย
Seamless Fit จากซาบีนา
โอเคทุกคน คุณคิดว่าอะไรดีกว่าครับผมจริงๆคิดว่าข้อที่หนึ่งข้อแรกดีกว่าเพราะว่า ข้อที่สองก็สนุกดีแต่ คิดว่าโอเวอร์ขึ้นไปโอเวอร์ขึ้นไป โอเคครับทุกคนเร็วเจอกันครั้งหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ